รวยออนไลน์รายได้หลักล้านกับคอร์สฝึกอบรมผ่าน eBay ฟรีทุกวันเสาร์สนใจลงทะเบียนได้ที่ 025395512 หรือทาง www.wisethailand.com
ครับ กลับมาสู่ช่วงต่อไปของรายการนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเมื่อกี้พอพักไปปั๊บปรากฏว่าหลายคนนะครับมาถามเลยครับบอกว่าเจ้า dropship หรือการเป็นเอเย่นต์เนี่ยทำยังไงครับในโลกออนไลน์นะครับปรากฏว่าตอนนี้นะครับเราก็ทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็มาอยู่กันที่นี่แล้ว
ครับผม
นะครับคุณมิ้นครับโลกของออนไลน์เนี่ยนะครับการเป็นเอเย่นต์เนี่ยเขาเรียกกันว่าระบบอะไรครับคุณมิ้นครับ
เป็นไอ้นะครับ Dropship ใช่ไหมครับครับผม
dropship ใช่ไหมครับเมื่อกี้บางทีพูดไปแล้วบางคนงงนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเจ้า dropship เนี่ยนะครับมันมีวงจรอะไรของมันไหมครับ
อืมอยากรู้มากเลยอาจารย์มันมีกระบวนการมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ครับขอภาพประกอบดีกว่าเนาะ
อืมดีเลยครับอาจารย์
นะครับ ครับวันนี้เนี่ยนะครับเราเจ้า dropship เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เรา
ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
สามารถที่จะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์
ครับ
โดยที่เราไปยืมสินค้าจากเว็บไซต์อื่นมา
ครับผม
การที่ไปยืมมาเนี่ยนะครับอันแรกเลยทางด้านบนนะครับสมมุติว่าเลขหนึ่งกันแล้วกันตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่เราสามารถไปหาจากเว็บไซต์ไหนก็ได้ในโลกนี้ที่เขามีสินค้าแต่ไม่ได้ไปอยู่ใน eBay สมมุติว่าเราไปขายใน eBay
ครับผม
ปรากฏว่าพอเราเจอแล้วไปถามไถ่บอกคุณส่งทั่วโลกหรือเปล่าผมจะเอาออเดอร์มาส่งให้คุณนะเท่าที่เราเจอมาข้อหนึ่งก็บอกว่าโอเคเลยบอกว่าส่งออเดอร์มาได้เลยเราส่งของให้นะครับเราก็คลิกขวา
ครับ อืม
Copy มาเลยอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วพอ Copy มาปั๊บทั้งภาพและคำบรรยายนะครับแล้วเราก็มาลงใน eBay พอลง eBay คุณมิ้นเชื่อไหมครับเมื่อวานผมลงไปมีตัวหนึ่งครับ12
อืม
ชั่วโมงขายได้แล้วครับ
โอ้โฮ
12 ชั่วโมงนะครับ โอ้ครับพอขายปั๊บลูกค้าจ่ายตังค์ภายใน5 นาทีนั้นเลย
อืม
พอลูกค้าจ่ายตังค์มาปั๊บเราก็เข้าไปเว็บไซต์ของซัพพลายเออร์เรา
ครับผม
แล้วก็สมมุติเป็นเว็บชาวจีนกันแล้วกัน
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าไปซื้อเหมือนเราซื้อของในเว็บไซต์ธรรมดาเลย
ครับ
นะครับตอนนี้มาถึงเลขที่4แล้วนะครับพอเข้าไปซื้อของปั๊บเราก็จ่ายในราคาทุนสมมุติว่าเราขายใน
ครับ
eBay 20 เราไปจ่ายในราคาทุน10 เหรียญ
ราคาที่เขาขายเราเอาไว้ทำกำไรเป็นราคาไว้ทำกำไรครับ
ใช่ใช่พออย่างนั้นปั๊บนะครับไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับก็ปรากฏว่าทาง ซัพพลายเออร์เราก็เขียนโน้ตกลับมาเลยบอกว่าของแพ็คพร้อมที่จะส่งเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับให้
อืม
tracking number ด้วย
ครับติดตามผลได้ตลอด
นะครับซึ่ง ติดตามผลได้ตลอด
ครับ
งานเราแค่นี้เองครับ
อืม
สำหรับ1 transaction
ครับ
นะครับแล้ว มันก็จะเกิดธุรกิจอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆตรงนี้ครับผม
อืมสุดยอดเลย ครับ อาจารย์มีตัวอย่างไหมครับคนที่ขายใน eBay แล้วทำ dropship แล้วแบบประสบความสำเร็จแบบเวอร์ๆอะอาจารย์มีไหม
โอ้โหในโลกของ dropship นี่คือไม่รู้จะเรียกว่าเวอร์หรือเปล่านะครับเรียกว่าเอาแบบชัวร์ๆเลยดีกว่า
อืม ชัวร์ๆใช่ไหมครับ
ชัวร์ๆนะครับมีตัวอย่างมาให้ด้วยคุณมิ้นครับตัวอย่างเจ้านี้นะครับเจ้านี้เนี่ยสังเกตดูว่านะครับอาจารย์ขึ้นภาพให้แล้วนะครับชื่อ
ครับ ครับผม อาครับ
nickname ของเขาคือบายดูด้านบนของจอนะครับแล้วที่เป็นรูปหัวใจอันนั้นนี่ผมรักมากเลยนะครับก็คือว่าลูกค้าครับ
ครับ
มีลูกค้ามากกว่า2,500,000 รายไปเรียบร้อยแล้ว
อืมหรือพูดง่ายๆว่าเป็นคะแนน
เพราะ
feedback
feedback นะครับซึ่งลูกค้าให้มาบอกว่าโอ้โหชอบมากเลยนะสินค้าของคุณนะครับซึ่งคะแนนตรงนี้บอกเราได้ถึงว่ามีลูกค้าจำนวนเท่าไหร่ที่เคยซื้อของเขามาแล้วนะครับ
อืมครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็ตรงนี้สังเกตดูไหมครับว่าเอ๊ะทำไมเขามีลูกค้าเยอะขนาดนี้นะครับ
อืมอยากรู้อาจารย์
สินค้าเขาเยอะไหมครับตรงนี้ครับทางด้านซ้ายที่วงกลมไว้ครับ 1,700,000 ชิ้นครับ
1,700,000เลยเหรอครับ
คุณมิ้นรู้ไหมครับการที่เราไปยืมของเว็บไซต์คนอื่นมาได้เนี่ยเราไม่ต้องลงทุนไปกู้หนี้ยืมสินใครมาเพื่อจะซื้อของมาสต็อกที่บ้าน
อืม ครับ อาจารย์
เราสามารถที่จะยืมใครมาก็ได้
สุดยอดเลย สุดยอดเลยอะ
ครับผมแล้วตอนนี้นะครับสังเกตดูมีของแล้วสังเกตดูแม้แต่สายคอมพิวเตอร์นะครับเขายังขายเรียกว่าขายทุกอย่างที่ขวางหน้าเจ้านี้
อืม อาจารย์ผมว่าเจ้าของที่บายเนี่ย
ครับ
ผมว่าเขาต้องเป็นนิ้วล็อกแน่ๆเลยอาจารย์
นิ้วล็อกเป็นไงครับ
นิ้วแบบคลิกเยอะมากอาจารย์คลิกซ้ายขวา paste copy paste
อ๋อ พอดีผมวัยรุ่นอยู่ครับเลยนิ้วล็อกไม่เป็นครับ
โอ้ย
ใช่ไหม
โอ้
นะครับ
โอ้
สุดยอด
กล้ากล้ามาก
แล้วสังเกตนะครับเท่าที่ผมเข้าไปดูแล้วเนี่ยลายนี้ขายทัศศัพท์ของชาวไทยขอแบบศัพท์แบบพื้นบ้านหน่อยนะครับ
ครับ
สากกระเบือยันเรือรบ
อืม
ขายสากกระเบือยันเรือรบนะครับ เพราะว่าวิธีคิดแบบ dropship หรือการเป็นคนกลางเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครมาเพื่อจะเอาของไว้ที่ร้านเรา
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมครับ
เราสามารถที่จะไปเจรจาแล้วบอกว่าโอเคนะผมจะเอาของของร้านคุณเนี่ยนะไปขายแล้วผมขายได้ออเดอร์เมื่อไหร่ผมก็มาซื้อทางซัพพลายเออร์ไม่มีโอกาสที่จะเสียอะไรเลย
อืม ใช่
ปรากฏว่าเราเป็นคนกลางแล้วก็มาบวกราคาอย่างที่เฟิร์นทำใช่
อืม
ใช่ค่ะบวกไม่เยอะค่ะบวกไม่เยอะ
ไหมครับก็คือว่า บวกไม่เยอะ
อืม
100-200%
ครับ
นะครับน้อยกว่านั้นเฟิร์นบอกไม่ทำนะครับบอกเมื่อยนิ้วครับเมื่อยนิ้ว
ไม่ทำค่ะ เหนื่อยใช่ใช่เดี๋ยวเผื่อไปรักษาเรื่องนิ้วล็อกอ่
นิ้วล็อก
โอ๊ย
า ประมาณนั้น
ผมเลยงงเลยครับผมถึงไหนแล้วครับ
อาจารย์ ผมสงสัยมากเลยไม่ตอนนี้อาจารย์ที่เพิ่งพูดไปไงว่าเขาขาย dropship ใช่ไหมโดยที่ไม่ต้องทำ
ครับ ครับ
อ่าใช่
อะไร ทีนี้ผมสงสัยแล้วแหละว่าเขามีรายการตั้งล้านกว่า1.7
อ๋อครับ
ล้านเนี่ย
ครับ
ยอดขายแต่ละเดือนเขาเยอะไหมอาจารย์
เดาง่ายๆอย่างนี้ครับคุณมิ้นครับ
ผมเดาไม่ออกเลยอาจารย์
คืออย่างนี้ครับคุณมิ้นถ้าคุณมีลูกค้าที่มาซื้อของคุณแล้วนะไม่ใช่ลูกค้าเดินผ่านหน้าร้านนะ
ครับ
ลูกค้าที่มาซื้อของคุณแล้วเนี่ย2,500,000 คน
ครับ
คุณคิดว่าคุณน่าจะมีรายได้ไปสักเท่าไหร่แล้วเพราะรายนี้ขายตั้งแต่ทีวีกล้องถ่ายรูปทุกอย่าง
เสาไฟก็ขาย
ครับผม
แหวนเพชรยังขาย
สากกระเบืออะไรก็ขายที่อาจารย์บอก
ยันเรือรบ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ฮะ
คุณว่าเขามีลูกค้าไป2,500,000 คน
ครับ
เขาจะมีรายได้สักเท่าไหร่เฉลยแล้วครับภาพต่อไปเลยนะครับทางบนขวานะครับ30 วันที่ผ่านมา
ครับ
อันนี้ผมตามได้แค่30 วัน
30 วัน
30 วันนะครับ1,600,000 เหรียญเศษ 3-4 หมื่นเหรียญนี่แสนสองแสนบาทเราไม่นับ
อ่า
ครับ
นะครับก็คิดเป็นเงินไทยก็ไม่มากครับ
40
45 ล้านบาทเอง
45 ล้าน
ครับ45 ล้านครับ
อาจารย์นี่มัน
มาจากตัวเปล่าเลยนะครับรายนี้
อื้อหือ
มาจากตัวเปล่าเลยถ้าเกิดผมลงทุนสัก100 ล้านแล้วผมได้45 ล้านปกติ
อ่า
ใช
แต่ถ้าเกิด่ว่าผมมาจากตัวเปล่าเลยแต่หมายถึงใส่เสื้อผ้านะครับนะฮะ ก็สามารถทำได้45 ล้านบาทต่อเดือนเนี่ย work ไหมคุณมิ้น
อาจารย์นี่มันหวยแจ็คพอตเลยนะเนี่ย
<laughs> ครับผมอันนี้ถือว่าถูกลอตเตอรี่
อืม
แจ็คพอตคู่กี่คู่ดีครับอันนี้แบบนั้นเลย
อืม เยอะมากได้ทุกเดือนด้วยใช่ไหม
ในทุกเดือน
อย่างนั้น
อาจารย์
ด้วยใช่
เลยนะครับ
โหสุดยอดมากๆอืม
แล้วทุกเดือนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยแล้วที่สำคัญคืองานสบายมากบางคนบอกนักเรียนผมทำงานอยู่บอกทำ
สินค้าหลากหลาย
dropship เพลินครับ พอถึงเย็นลืมเปลี่ยนชุดนอนครับยังใส่ชุดนอนทำงานไปถึงเย็นเลยครับ
อืม โอ้โห
ด้วยความเพลิดเพลินครับเพลินมากครับแบบว่า
น้ำไม่อาบฟันไม่แปรง
ไม่อาบฟันไม่แปรงตื่นมาปุ๊บทำงานเลย
ก็อันนี้ไม่ทราบเพราะว่าลูกค้าที่อยู่ที่ต่างประเทศไม่ได้กลิ่น ที่ฟันไม่ได้แปรงนะครับ
อ๋อ ครับครับ
เอาคำถามมาแล้วครับคำถามครับ
ครับ ครับผมเชิญเลยครับ
ครับ เชิญครับ
ค่ะเราจะใช้หลักเกณฑ์อะไรในการตั้งราคาสินค้าที่เราจะขายอะคะ
ครับ ให้คุณเฟิร์นดีกว่าเนาะให้คุณเฟิร์นดีกว่าครับ
หลักเกณฑ์นะคะ ของเฟิร์นถ้าของราคาต้นทุนไม่สูงมากอาจจะบวกที่ประมาณสัก 30%
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าเกิดว่าของที่ราคาแบบประมาณสัก500เหรียญละถ้าบวก 30% นี่มันก็กำไรเยอะไปหน่อย
โอ้โห
เราอาจจะแบบดูว่าความเหมาะสมด้วยดูตลาดเช่นสมมติว่าต้นทุนเรามา500เหรียญแต่เขาขายกันประมาณ1,000เหรียญแต่เราบอกเฮ้ยแรกๆเราอาจจะขายสัก700เหรียญ800เหรียญไม่ต้องไปขายเท่าเขาก็ได้เอากำไรน้อยกว่าหน่อยนึงน้อยกว่า200เหรียญก็ไม่
อืม ครับ
ครับเน้นจำนวน
เป็นไร เน้นจำนวนเน้นอะไรอย่างนี้แล้วเราค่อย มันเป็นวิธีหนึ่งด้วยอาจารย์คือสมมติว่าเขาเห็นแล้วว่าเราขายของไม่แพงมากเขาอาจจะไปดูตัวอื่นด้วยแล้วก็ค่อยๆขยับราคาขึ้นนิดนึงนิดนึง
อ๋อ
เป็นเทคนิคในการตั้งราคา
อ๋อก็คืออันนี้แปลว่าคำตอบของน้องเขาก็คือว่าต้องไปดูคนอื่นที่เขาขายอยู่ใน
ใช่ค่ะ ด้วย
อ่า
ตลาด
และความพอใจของเราด้วย
ต้องทำการบ้านนิดนึง
ใช
ใช่ห่รือบางครั้งถ้าเราเป็น top rate power seller เราอาจจะขายได้แพงกว่าคนอื่นก็ได้เหมือน
อา ครับ ครับ ครับ
โอ้เป็นคำถามที่
กันใช่
อ๋อ
ดีมากขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับ ขอเสียงมือด้วยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
สุดยอดมากๆอาจารย์ยอดขาย
อืมครับ
dropship มันเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่าหลายคนคงอยากรู้แล้วว่าสินค้าที่น่าสนใจ
ครับ
อาจารย์มีไหมครับว่าเราควรจะเอาสินค้าอะไรมาขายดี
โอ้โหจริงเยอะมากคุณมิ้นครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์เช็คเข้าไปในเว็บของจีน
ร้อนแรง ครับ ครับ
เมื่อกี้อย่างที่เฟิร์นบอกไปแล้ว
ครับ
AliExpress
ครับ
Alibaba
ใช่ค่ะ
แต่ละเว็บไซต์มีเป็นล้านชิ้นครับคุณมิ้นครับ
เป็นล้านเลยใช่ไหมครับ
ล้านชิ้นครับตอนนี้คุณเฟิร์นลงไป
อืม
300-400 เนี่ยลงไปประมาณ
ขี้มดเนาะ
0.00001 ครับ
อืม
ครับประมาณนั้นจริงๆของอุปโภคบริโภคยังได้เลย
อืม
ได้
ยังได้เพราะว่าของอุปโภคบริโภคแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ครับ
คนจีนก็ชอบแนวหนึ่งใช่ไหมครับคนไทยอีกแนวหนึ่งฝรั่งอีกแนวหนึ่งปรากฏคนจีนก็อพยพไปอยู่อเมริกาก็มี
ฮะ ครับ อ๋อ
และบาง
ใช่
ใช่
คนห่างจากซูเปอร์มาร์เก็ตบางคนห่างจากตลาดจีนตลาดไทย
ครึ่ง ใช่
ครับ
ใช่
นะครับก็เอาของพวกนี้ไปขายได้
ใช่
อืม
โดยที่เราไม่ต้องแตะสินค้าเลย
ใช่ค่ะ
คุณเฟิร์นครับแล้วแพ็คเนี่ย
อืม
แพ็คเองไหมครับ
ไม่ได้แพ็คเอง
ไม่ได้แพ็คเองด้วย
ใช่
คุณเฟิร์นทำอะไรครับทุกวันนี้ครับ
ก็ตื่นมาก็เช็คเมลดูตอบลูกค้าเสร็จอะไรอย่างเงี้ยพอเอ้ยเห็นสินค้าใหม่ๆหน้าลงก็ลง
อ๋อ ครับ ครับ ครับอ๋อแล้วก็ออกรายการทีวีอ๋อ ครับครับ
ไม่ก็มีทำอย่างอื่นบ้างอ่านหนังสือเพิ่มความรู้ให้ตัวเองเพราะทำธุรกิจเราก็ต้องเรียนรู้ตลอด
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าแบบคงไม่เป็นง่อยเหมือนที่คุณมินบอก
อ๋อ
<laughs> เราต้องมีการเติมความรู้ให้ตัวเราด้วย
อ๋อ โอ้มีคำถามครับผมว่าหลายคนคงอยากถามคุณเฟิร์นแน่ๆเลยว่า
ครับ
คุณเฟิร์นทำยังไง
อยากจะทราบว่านะฮะปัจจุบันนี้มีคนทำ dropship ตัวเนี้ยนะฮะมากน้อยเพียงใดครับนะฮะ
ถ้าถามเลย
มากน้อยหมายถึงว่า ทั่วโลกอะ
ทั่วโลก
นะฮะมันมีมากน้อยเพียงใดจะเมื่อกี้ ขั้นต้นก็บอกแล้วว่าเป็นแสน แต่นี่มันทั่วโลกนี่มัน
หมายถึงจำนวนคน
น่าจะมากกว่านี้เนาะ
อืมหมายถึงทั่วโลก
โอ้โห
ทั่วโลก
ทำไมทั้งสองท่านมองผมอย่างนั้นล่ะครับ
ครับ <laughs> ผมอยากรู้ครับกูรูอยู่ใกล้ตัวเนี่ย
ก็หนูคงรู้ของหนูแค่ไม่กี่คน <laughs> หนูไม่ถาม
ครับ เทรนด์พูดง่ายๆคือคำถามคือเทรนด์ทั่วโลกตอนนี้ dropship เป็นที่นิยมมากน้อยแค่ไหน
แถวบ้านเรียก
ครับ
ครับผม
โยน
ขอคำถามแบบคุณมิ้นดีกว่านะครับเพราะว่า
ครับผม
อ่า
ผมเองนี่ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับนะก็อันไหนบอกรู้อันนี้เรียกว่าประมาณดีกว่า
ครับ
ประมาณ
ผมว่าหลักแสนรายมากกว่านะครับ
อืม
นะไม่เป็นล้านนะ
ครับจริงๆแล้วถ้าคุณพี่ไปลองทำจริงๆเนี่ยบางทีนะครับหลายคนรู้เทคนิคนะครับแต่การลงมือทำนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมแนวคิดด้วย
ไม่ใช่ว่าทุกคนรู้ปั๊บจะลงมือทำนะครับพอรู้ว่าอีคอมเมิร์ซดีผมว่ายังไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ด้วยนะครับ
อืม
ก็ทุกคนก็ยังไม่ได้ลงมือทำเพราะว่าการลงมือทำเนี่ยบางทีต้องการความกล้าความอะไรครับความรู้
ความชำนาญ
ใช่
หรือว่าความชำนาญ
ความมั่นใจ
มีแนวคิด
พี่เลี้ยงสักนิ่ดนึงถ้าเกิดว่าไปถึงบอกอุ้ยทำได้คุณทำได้เลยขนาดแค่เปิด
ใช
eBay ยังงงเลย
ใช่ใช่
นะครับนะแล้วแถมในโลกใน dropship สมมติว่าในโลกของการทำเอเย่นเนี่ยคุณไม่ใช่ว่ารู้เฉพาะเรื่องของ eBay เนี่ยคุณต้องไปรู้เว็บไซต์ซัพพลายเออร์ด้วยว่าเว็บไซต์ซัพพลายเออร์ทำงานยังไง
อืม
ใช่ใช่
อืม
นะครับอย่างที่อาจารย์เจอเลยตอนแรกๆที่อาจารย์ขายนะครับปรากฏว่าพอได้ออเดอร์มาตอนนั้นเป็นชาวสเปนปรากฏเขาเขียน Address หรือว่าที่อยู่ที่บ้านเขาเนี่ยเป็นภาษาสเปนพอผมไปใส่ในเว็บของซัพพลายเออร์
อ๋อครับ
ปรากฏว่า เว็บซัพพลายเออร์เขามีวัฒนธรรมว่าเขาไม่ยอมรับภาษาสเปน
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเอาละสิงานเข้าแล้วใช่ไหมครับผมก็เลยต้องรีบเขียนจดหมายอีเมลไปด่วนเลยว่าเอ้ยโทษทีเหอะของเราไม่รับภาษาสเปน
ใช่ใช่ <chuckles> ขอที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษ
ก็ เป็นภาษาอังกฤษได้ไหมเราก็ลุ้นว่าถ้าเกิดลูกค้าดันเข้ามา
อื ม
login ซื้อครั้งเดียวแล้วไปธุระข้างนอกแบบ
อืมใช่
ไป holiday 7 วันทำไงเนี่ยใช่ไหมปรากฏโชคดีพอ
ใช่ใช่
24 ชั่วโมงเขาเขียนตอบมาเอาภาษาอังกฤษเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมก็รีบ
อืม
อีเมลไปบอกทางซัพพลายเออร์บอกส่งเลยส่งเลยเพราะว่าภาษาอังกฤษมาแล้ว
อืมอืม อ
ใช่ไหมครับ
หนูจะบอกว่า
ืม
นะ
เคยเจอภาษาฮิป
คุณเฟิร์นเจอไหมเคยเจอไหม
เจอค่ะเจอภาษาฮิบรูด้วย
ฮิบรู
ฮิบรูนะครับ
ฮิบรูครับ
ครับ
แล้วเราเขียนเมลหาเขาแล้วว่าขอเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมเขาบอกว่าเขาส่งให้แล้วแต่เขาก็ไม่เห็นส่งก็ต้องใช้
อืม
Google Translate ช่วยค่ะอา
อื มมีตัวช่วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
โอ้สุดยอด
แต่บางทีผมใช้ Google Translate จะส่งไป阿拉斯ก้าออกนิวซีแลนด์เลยครับผมยังงงมากเลยครับไปได้
อาจจะ
อืม
ไง
ต้องมีการตรวจนิดนึง
อ๋อ
ต้องมีการตรวจเช็คอืม
โอเค โอเคครับ
ตรวจเช็คนิดนึงค่ะ
ครับเป็นคำถามที่ดีมาก
ไม่งั้น คำ ตอบของพี่เขาก็คือครับเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ๆปรบมือให้ครับ <chuckles>
ก็คือว่ามีเยอะนะครับแต่เป๊ะๆคงจะยากนะครับ
มีเยอะมีเยอะ
ใช่ครับ
เพราะบางคนก็รวยแต่ไม่บอก
แต่จริงๆผมว่าจริงๆเมืองไทยเนี่ยน้อยมาก
ใช่ใช่
น้อยมากค่ะ
ๆแล้วก็เป็นโอกาสด้วยเพราะว่าโอกาสแบบนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่
เพราะว่า
มันโอกาสที่ไม่ยากแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำกับเป็นสิ่งที่คุณต้องก้าวข้ามความกลัวของคุณเอง
ใช
ใช่ค่ะ
่
ว่าเรากลัวว่า ความน่าเชื่อถือของผู้ขายเป็นไงอย่างเช่นคำว่าแค่คำว่าจีนอย่างเดียวเนี่ยเราก็เครียดแล้ว
อืม
แต่ปรากฏว่าจีนก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีอะไร
ไม่ดีใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เช็คเขาสักนิดนึงซื้อมา
ใช่ค่ะ
ใช่
สักชิ้นหนึ่งเพื่อความอุ่นใจ
อืม
ว่ารายนี้มีตัวตนอยู่จริงส่งของ packing ดีใช่ไหมครับ
ดีไหมใช่ค่ะ
ครับ
ส่งมาใช้เวลาพอสมควร
อืม
อืม
พอเราเช็คงี้ปั๊บพอเรานำเสนอขายใน eBay เราก็สบายใจ
อืม
ว่าไปถึงแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
นะครับแต่จะมีพลาดสักเปอร์เซ็นต์ 2% ปกติครับ
ปกติเป็นเรื่อง
อื
ปกติ
ม
ปกติของธุรกิจ
ครับเฟิร์นทำแล้วติดขัดอะไรบ้างไหมอย่างเมื่อกี้เนี่ยเคสแบบเมื่อกี้
ครับ
ติดขัดไหมเหรอคะมันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะก็เหมือนเรื่องภาษาบ้างเรื่องสินค้าช้าบ้างอะไรบ้างแค่ปัญหาทั่วไปไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
อืม
แบบยิ่งใหญ่มากเพราะว่าสมมติว่า
ครับ
คนเราถ้าทำบริษัทเนี้ยมันก็มีบัญชีหนี้เสียมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทำธุรกิจมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมี
ครับ อ๋อ ครับ
อืมใช่
บ้างอืม
มีจากประเทศแปลกๆบ้างไหมครับประเทศอะไรครับที่เป็น ลูกค้าเรา มีไหมครับที่แบบ
ส่วนใหญ่จะเป็นโซนรัสเซียเป็น
ครับ
อินเดียเป็นบราซิลเป็น ชื่อแปลกๆก็
เอาเป็นว่าหมดเลยดีกว่านะหมดโลกเลยดีกว่านะโอเคครับ
โอ้เยอะเยอะเออทั่วโลกเลยอะทั่วโลกเลยครับ
<laughs> แบบพยายามหา
ขอบคุณครับ
อืม
ชื่อที่แปลก
ครับ
ครับ
แล้ว
ครับ
อาจารย์โจมาถึง dropship เนี่ยผมเชื่อว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยคงอยากจะรู้บ้างแล้วแหละว่าสินค้าที่ใกล้ตัวบ้างอะสมมติถ้าไม่ใช่
ครับ ครับ ครับ
dropship แบบเริ่มทำอะ
อ๋
อ๋อ
อาจารย์
อ
อืม
เพราะเมื่อกี้เราไปแบบไฮเทคมากเลยนะ
ไฮเทคไฮเทค
ใช่เมื่อกี้เราไปแบบยี่ปัว
ใช่ไหมเรื่องการคลิกขวาก๊อปปี้ของเรานี่ไฮเทคสุดๆอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเรามาแบบพื้นๆเลยเอาของจาก
ใช่ค่ะ
อ่า
บ้านเราเลย
ใช่ใกล้ตัวอาจารย์มีไหมมีมาโชว์ไหม
เพราะว่า มีคนถามเราบอกว่าทุกอาทิตย์ต้องมาโชว์
อืมอยากได้ใช่ไหม
อยากเจออยากเห็นว่าใกล้ตัวเลยแล้วทำแบบ
อืม
work เราทำไงใครเริ่มก่อนดีผมเริ่มก่อนเลยดีไหม
ครับ อาจารย์เลยดีกว่า
ขอภาพเลยนะครับ
ครับ
ว่า
สินค้าชิ้นแรกเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้ครับ เห็นแล้วอย่าตกใจนะครับนะฮะตอนนี้ฝรั่งแย่งกันซื้ออีโต้ครับจากเมืองไทยครับ
อาจารย์เมืองนอกเขามีช่างกลด้วยเหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
คือมีดแนวเนี้ยที่ไปหาชั้นโชว์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีในอเมริกานะครับ
อ๋อ
พอไปดูนะครับว่าฝรั่ง4ลายตอนนี้กำลังแย่งกันเลยครับกำลังแย่งกันเลยื
อืม อ ม
นะครับเห็นไหมครับแล้วราคาดูนะครับ400กว่าบาทยังไม่จบนะครับยังเหลืออีก2วันนะครับ
อืมยังไม่จบประมูลด้วย
ยังไม่จบประมูลนะครับตอนนี้
โอ
ถึง้ตอนจบประมูลผมว่าประมาณ10ลายครับฝรั่ง10ลายแย่งกันซื้ออีโต้ของไทยนะครับเขาบอกว่ารุ่นนี้นี่ดีไซน์นี้หาไม่ได้
ครับ
หาไม่ได้แล้วเมืองนอกไม่มี
จริงๆเลยนะครับที่อเมริกานะครับอเมริกาอังกฤษเขาบินหาทั่วประเทศหาไม่เจอนะครับเจอที่ไทยนะครับ
เขาไม่ดิบเท่าเราใช่ไหมอาจารย์ ของเรามีงานดิบๆมาดูของผมบ้างของผมใกล้ตัวมากเลย
คุณมิ้นดีกว่าคุณมิ้น ครับ
นะครับชิ้นต่อไปของผมเนี่ยเป็นชิ้นที่ใกล้ตัวมากๆเพราะผมเชื่อว่าทุกคนใช้
ครับ ครับ
iPhone
ครับ
นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเคส iPhone เนี่ยเป็นของที่แบบเป็นแมสหรือแบบใครๆก็ขายกันทำราคาไม่ได้จะขายทำไมนะครับจริงๆมันมีตลาดนิชที่อยู่ใน
ครับ นิชคือเล็ก
ใช่อยู่ในเคสของ iPhone อีกทีนึงเหมือนกันนะครับ
ๆตลาดแบบนี้แหละ
ชิ้นนี้เป็นเคส iPhone แต่ทำด้วยหนังจระเข้
ครับ
ไฮโซ
คุณมิ้นไปลอกมาเองเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ครับ
อันนี้คือผมเจ้านี้เขาขายหนังเขามีหน้าร้านด้วยเป็นพวกหนังสัตว์ทั้งหลายแต่เป็นหนังแท้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ดู
ครับ
luxury ดูหรูหรา
ครับ
นะครับตรงนี้ก็คือทำราคาได้ราคาขายอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาทเมืองไทย
ใช่ในเมืองไทยขายอยู่ประมาณ
เท่าไหร่ครับหมายถึง 3,000 กว่าบาทนี่คือขายให้ต่างประเทศ
ใช่
เมืองไทยเท่าไหร่ครับ
ลองหากันได้นะครับ Google นะครับพิมพ์เลยเคสแท้หนังจระเข้
ครับ ครับ
ไม่เกิน 2,000 ครับ
ไม่เกิน 2,000 ยังกำไรเกือบ
ใช่
100%
ใช่ครับ
ครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
น่าสนใจมากๆเนาะเพราะว่าคนทั่วโลกก็ใช้ iPhone กันค่อนข้างเยอะ
ผมว่าวันหนึ่งต้องหลายชิ้นแน่ๆเพราะว่า iPhone ตอนนี้เป็นที่สนใจนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็มาดูของผมดีกว่าคุณมิ้น
อาจารย์มีอะไรครับ
ผมทำการบ้านมาเรียบร้อยลองดูเลยนะครับของผมอันต่อไปหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือเล่มนี้เจ้าชายน้อยครับ
อืม
ลองทายดูสิครับ ขายได้กี่พันบาทนะครับ 8,000 กว่าบาทครับ
อือหือ
สังเกตไหมครับหนังสือเนี่ยมันเป็นของที่บางคนเขาสะสม
ครับ
บางคนเป็นของที่แบบว่าอ่านเมื่อตอนเด็กแล้วปรากฏว่าหาไม่ได้แล้วพอมาปั๊บสู้ราคากันเลยอันนี้ไป 8,000 กว่า
ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องทำการบ้านนิดนึงเนาะ
ทำการบ้าน
คือต้องเชี่ยวชาญในเรื่องสิ่งของสินค้าที่เราจะขายด้วย
เป็นไปได้
อืมครับอ่ะ
นะครับแล้วก็เชี่ยวชาญทางเรื่องของการค้นหาสินค้าที่ลูกค้าต้องการจะซื้อด้วย
อืมครับอ่ะขอของผมมาดูของผมดีกว่าอีกสักชิ้นหนึ่ง
ครับ ขอคุณมิ้นแบบเร็วเลยชุดใหญ่เลย
อ่าของผมอันนี้เป็นหนังเหมือนกัน
โอ้ย ครับ
คุณมิ้นชอบหนังนะคะเนี่ย
นะครับ ใช่อันนี้เป็น
ครับ ดู skinhead ของคุณมิ้นก็รู้ครับ
อัน
เออเนาะ <laughs>
ไอ้ยา ครับ
ครับ
อันนี้เป็นกระเป๋าหนังจระเข้เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ อันนี้ขายอยู่ 6,000 กว่าบาท
โอ
6,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
้
นะครับ
ลองหาใน Google เหมือนกันในตลาดไทยขายอยู่ประมาณ 3,000
ครับคุณไม่หาที่อื่นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
หาที่ Google อย่างเดียวเลยเหรอครับ
อากูอย่างเดียวเลย
ใช่ครับอากู
โอเคครับ
อากูช่วย
ช่วยได้ อากูมีทุกอย่า
โอ้โ
ได้
ง
ห
อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท
3,000 เกือบ 100% อีกแล้ว
ใช่เต็มที่ใช่ครับผมก็เหนาะๆเลยครับอาจารย์
เนาะ
ที่คุณมิ้นเตรียมมาสงสัยต้องยกไปสัปดาห์หน้าแล้วล่ะครับ
ใช่ครับ มีน่าสนใจอีกเยอะเลย
ครับผม
อาจารย์ถ้าเกิดอยากจะเรียนเทคนิคการลงขายสินค้าการอบรม
ครับ ครับ
eBay รวมไปถึงการทำ dropship เนี่ย
ครับ
จะหาเรียนได้ที่ไหนยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับชมรมของเราครับ
ครับ
เสาร์หน้าเหมือนเดิมครับ
ที่ไหนอาจารย์ที่ไหน
เสาร์หน้านะครับรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสวนจตุจักรบางคนมา BTS มาจนสุดสายเลยนะครับจนสุดสายสวนจตุจักรแล้วลงเลย
ครับ
นะครับก็จะเจอ MRT คืออยู่ใต้ดิน
ครับ
นะครับคุณมิ้นลองบ้างครับคุณมิ้นครับ
ครับผม อันนี้เราก็จะจัดกัน
ครับ
3 ช่วงเวลานะครับจะมี 9 โมงครึ่ง
ครับผม
แล้วก็จะมีบ่าย2
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีทุ่มหนึ่ง
6 โมงเย็นครับ
6 โมงเย็นขออภัยครับ
ถ้าไปทุ่มหนึ่งนี้ใกล้เลิกแล้วครับอ๋อครับ
อ๋อครับครับขออภัยครับ
โอเคครับ
6โมงเย็น6
ครับ
โมงเย็นถึง2 ทุ่ม 45 นะครับผม
ใช่แล้วนะครับก็เบอร์โทรครับคุณมิ้นครับ
เบอร์โทรนะครับ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 02 624 4516-7 นะครับ 02 539 5512 แล้วก็ 02 932 5257 นะครับ
ครับ
ตรงนี้ต้องอดทน
อดทน
อดทนนิดนึง
ใช่แล้วก็
ในการโทร
นะครับ
ใช้เทคนิคอาจารย์โจคือถ้าโทรไม่ติด
ครับทำไงครับ
ก็
ให้โทรใหม่
โทรใหม่ครับโทรใหม่ครับอย่าลืมนะครับเว็บไซต์นะครับเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับ
ให้โทรใหม่นะครับเว็บไซต์
wisethailand.com แล้วก็ facebook.com wisesuccessclub แล้วก็ใครอยู่ไกลนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสามารถดูได้เหมือนกับสดๆเลยก็ที่
ครับ
eBay Delivery ของเราเข้าไปใน Wise Thailand แล้วไปลงทะเบียนว่าจะดูทางออนไลน์
ออนไลน์ได้ด้วย
ใช่แล้วตอนนี้หลายคนบอกว่ามันมากเลยครับดูในออนไลน์ไม่ต้องเดินทางเลยครับไม่มีร้อนเลย
ครับ อืม
ไม่มีร้อน
อืม
แล้วก็ล่าสุดอย่างที่เราทราบแล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้ธนาคารกรุงเทพเนี่ยเราก็ไปบรรยายด้วยนะครับก็
อืม
ใกล้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
วันที่ 7
ก็เป็นช่วงนะครับนะครับวันที่นะครับ7มิถุนาเป็นวันศุกร์นะ
มิถุนา
ครับผม
ครับ 7มิถุนาก็บ่ายโมงถึง4 โมงครึ่งเย็น
จัดที่ไหนครับอาจารย์
ที่สำนักงานใหญ่ธนาคารกรุงเทพสีลม
สำนักงานใหญ่สีลมอ๋อครับ
นะครับถ้าเกิดว่าไปรถไฟฟ้าก็สถานีสีลมนะครับแล้วก็นะครับห้องโกมุตชั้น
ครับ
29 ไปถึง
ครับรับกี่ที่นั่งครับอาจารย์
200 ที่นั่งครับ
200 ครับ
อย่างที่สื่อสารไปแล้วว่าปริ่มแล้ว
ตอนนี้ ปริมแล้ว
อืม
ปริ่มแล้วตอนนี้นะครับนะฮะศัพท์นี้ถ้าอายุไม่ถึงจริงๆนี้
ครับ
ไม่ทราบนะครับศัพท์นี้นะฮะครับ
อืม ครับผมโอ้วันนี้ร้อนแรงมากนะครับยังไงสัปดาห์หน้าอย่าพลาดกลับมาเจอกันใหม่วันนี้เราขอจากกันไปเท่านี้เนาะขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีคร
ครับ ร้อนแรงครับ ครับ ครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีคัรับ
บ